ปักหมุดร้านอร่อยวังหลังริมน้ำเจ้าพระยาวิวสุดเลิศก็ต้องที่นี่เลยกับร้านเกี๊ยวหนองบัว
ติด
ที่นี่เป็นร้านดั้งเดิมจากจังหวัดตราด
รายการ
เมนูอาหารนอกจากมีเพียบแล้วยังทีเด็ดสุดๆก่อนเลยกับบะหมี่ทะเลกั้งปูต้มยำน้ำข้นรายการของทะเลที่ส่งตรงมาจากตราดบะหมี่เส้นกลม
เปิด ร้าน บะ
homemade เหนียวนุ่มและน้ำต้มยำเข้มข้นจัดจ้านที่ไม่ต้องปรุงอะไรเพิ่มเลยเกินงั้นไปต่อกันเลยกับข้าวซอยเส้นแบนของเขาก็อร่อยไม่แพ้กันมาอย่างดีบวกกับน้ำข้าวซอยถึงเครื่องไก่นอกจากจะชิ้นใหญ่แล้วเขายังนุ่มมากถึงเมนูข้าวก็ต้องข้าวคลุกกะปิใช้กะปิเกาะช้างที่ไม่เหมือนใครติดใจก็
และ คือดี ไก่ คุกกิ้ง และ มา เขา ถ้า
F กระปุกกลับบ้านได้เลยนะชาจานนี้ก็คือลงตัวมากนี่เลยทีเด็ดของเขาเกี๊ยวนึ่ง
รส และนี่ แป้ง
บางไส้แน่นรสชาติที่พอดี
จิ้มกับ
น้ำจิ้มของเขาเมนูนี้คือยกนิ้วเลยท้ายกับยำเกี๊ยวปลาเกี๊ยวปลาเขาจะมีความไม่เหมือนใคร
สุด ตัวไส้
ส่วนตัวคือชอบมากมันจะมีความรสชาติชัดปิดท้ายด้วยของหวานกับไอติมกะทิสูตรคุณพ่อไอศกรีมที่หวานหอมละมุนมากับเครื่องแน่นๆก็คือ
และ โฮมเมด เสิร์ฟ
complete วันนี้สุดๆเดินเล่นรับลมชิลๆบรรยากาศดีมาวังหลังห้ามพลาดร้านนี้เลยกับเกี๊ยวหนองบัว
ออกไป ใคร